สวัสดีครับ รถคุณนำเข้าราคาถูกราคาไม่แพง ตอนนี้โปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศครับ มาดูกันเลยว่ามีคันไหนบ้างโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม มีเล่มทะเบียนพร้อม ส่งฟรีทั่วประเทศเหนือใต้ออกตก ส่งได้หมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย คันใหญ่ราคาสบายกระเป๋า โกเบโก้ เอส เค หกสิบ ขีด ซี มีตู้เก๋งแบบนี้เลยครับ มีใบดันแบบนี้เลย ได้แท็กเหล็กแบบนี้เลย ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ จับจองได้เลยครับ Sunny เอส วาย หกสิบ ซี รุ่นนี้ทำงานไว ทำงานเร็ว ตอบโจทย์ได้ครบทุกอย่าง ตัวนี้ได้ลาย piping แบบนี้เลยครับ ได้ boom arm สวยๆ ยาวๆ ตักขึ้นหกล้อสบาย ได้ตู้เก๋งแบบนี้เลยครับ ได้ใบดันด้วยครับ แล้วก็ได้ช่วงล่างแท็กเหล็กแบบนี้เลย หนาๆ พร้อมลุยให้ลูกค้าได้เลย แถมโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ซื้อไปชีวิตก้าวหน้าครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเก้านั่นเอง ถัดมาเป็นตัว boom arm ยาวตักขึ้นหกล้อได้ ตัวนี้มาในตัวหลังคาบังแดดได้ดี control น้ำมันขับง่ายขับนิ่ม มีใบดันให้ลูกค้าด้วย กับราคาโปรโมชั่นส่วนลด สี่หมื่น ปกติขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับ จับจองได้ คันนี้เขาบอกเขาบอกว่าใช้ดี หกสิบ โคมัสุขีดเจ็ด ได้บุงกีใหญ่ ได้ลาย piping ได้ตู้เก๋ง control สั่งการด้วยน้ำมัน กับโปรโมชั่นที่ดีที่สุด คันนี้ได้ของแถม สาม รายการ หัวกระแทก จัดส่งฟรี กระบอกอัดจาระบี และจาระบี ห้า กิโลกรัม ราคาสุดคุ้มเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ตัดสินใจได้เลยครับ ฝ่ายขายติดต่อมาได้ครับ ทำงานสวนใช้งานส่วนตัว งานรับจ้าง ลงทุนไม่เยอะกับยันม่า วาย บี สามศูนย์หนึ่ง ลูกค้าซื้อในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้จัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยครับ เซลล์ฝ่ายขายพร้อมให้ลูกค้าจับจอง ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์